มันตายมันตายจะชัวร์
ทำอะไรกันนะเอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้าเอ้า
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้าอะไรเนี่ย
go go
หลอกนี่หว่า
go เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสอนจามนะครับวันนี้กับพี่เฟิร์สแล้วก็อยู่กับไออาร์นะฮะไอ
อ้าว ว้าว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 
ทำไมชื่อมันเพราะจังวะ
เอ้ยโว้อะไรพี่โว้อะไรพี่โว้อะไรพี่อ่ะอ่ะเออเออเออใจเย็นใจเย็นมาโอเคครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับทุกคนครับเราจะทำการเล่น
อย่า อย่าตีกูนะ
Minecraft นะครับแต่ Minecraft ในวันนี้ที่เราจะเล่นกันนะครับคือน้ำไหลเพิ่มมาอีกแล้วนะครับผมเอ้ย
เนี่ยเห็นน้ำอยู่เนี่ยโอ้โห น้ำน้ำอะไร
โอ้ โหพี่เฟิร์สนี่มันน้ำแล้วเนี่ยที่บ้านผมไม่ใช่น้ำสีฟ้าเนี่ยมันเป็นน้ำสีแบบส้มๆอ่ะพี่โอ้โหให้ตายเลย
มันคือน้ำอะไร น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้คือน้ำเลย
น้ำมันพองแฟนให้แฟนต้าไอ้สัส
<laughs>
โอเคครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเล่น Minecraft น้ำไหลขึ้นมาทุกเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นก่อนแล้วกันนะครับผม
น้ำไหลลงสิไม่ใช่น้ำไหลขึ้น
สรุปมันจะขึ้นหรือจะลงวะ
เออช่างช่างมันเถอะขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงก็ได้เออ
เออสรุปลงหรือขึ้น ตะกี้ลงใช่ไหม
มาผมเขาบอกว่าในรอบนี้นะครับผมคือเราจะไปที่จะต้องเล่นนะครับ
นี่ฮะ
แล้วมันจะมีพื้นที่ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ นะครับผมแล้วเราใช้เวลา
อ่าฮะ
สิบ นาทีในการหา resource นะครับคุณสามารถลงขุดลงไปข้างล่างเพื่อหาแร่หาห้องหรือหาต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
และคุณก็จะเป็นที่จะต้องอย่าโดนน้ำนะครับเพราะคนคือโกคือว่าต้องเป็นคนสุดท้ายที่ถูกฆาตกรรมโดยน้ำ
หาอะไรอ่ะ อ๋อก็คือพูดง่ายๆคือทำได้อ่ะเอาเอาชีวิตรอดทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่าโดนน้ำ
อ๋อ
เออ
อ่า
อ๋อโดนน้ำโดนน้ำเท่ากับตาย
มา
you know
ใช่
โอเค
แล้วเขาบอกว่า
ว่าอะไร
water นะครับผมจะไหลเพิ่มมาหนึ่งบล็อกทุกๆสามวินาทีนะครับ
อ๋อ tick time มันจะเยอะขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ tick time มันเยอะอยู่แล้วแต่ว่า
โหพี่เฟิร์ส
tick speed tick
อ๋อ
เรา
speed เวลาที่แบบเราปลูกแล้วปลูกพืชปลูกแล้วพวกนี้มันจะเยอะขึ้น
อ๋อโอเคโอเค
เราเราจะ
เออ
เราจะวิ่งหนีทันหรือเปล่าพี่เฟิร์สพี่ดูจากทรงแล้วมัน
แล้วก็สามารถ พี วี พี ได้นะครับ
advance มากใช่เหรอเอาเลยไหมล่ะเอาบวกเลยไหมล่ะตรง
เย็บดิ
เอาเอา
นี้เลยไหมล่ะ
เย็บมา
เอาเอาแม่ง
เอา
ดิเย็บมา
เลยเอาแม่งเลย
เอาไหมล่ะเอาเอาเอานี่เอานี่
ดิเย็บแม่ เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ครับทุกคนครับถ้าเกิดดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะเพื่อกำลังใจพวกผมด้วยนะครับผมโอเคครับเนื่องจากว่าที่แบบว่าช่วงนี้ผมแบบป่วยมากช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับไม่รู้เป็นโรคและเหี้ยอะไรสักอย่างนะครับผมพายุแม่งเข้าประเทศไทยฝนตกบ่อยๆไปดีกว่า
เออก็ขอให้ทุกคน
อ้าวทำไม
โชคดี
ทำไมที่บ้านผมไม่เห็นตกเลยวะ
เอ้ยอย่าถามเยอะได้ป่ะบอกว่าไม่มีอะไรล่ะโอ้
บ้านผมบ้านผมอยู่เยอรมันก็อย่างเงี้ยแหละโอเคไปเถอะ
<laughs>
เฮ้ยรอนึงดิมัน generate อยู่ดิคุณจะกดซ้ำๆซักๆทำเยอะ
โอ้ เกมมันกากเกินแบบเนี้ยโอ้โหเฮ้ยมัน
ไหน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  generate อยู่ไหนอ๋อ
นี่ไง
อู้
ลง
อู้ อู้ไหนวะ
มาถึงลงขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> มัน
ใช่พี่
มันมันลงรุนแรงมากเลยอะพี่
ครับครับเอาเอา
อ้าว
ใครกด generate สองรอบไอออยมันกด
อ้าวตะกี้
generate สองรอบรอบสองไงไอ้เหี้ยนี่ แม่เหลือบเหยียบเหยียบ
โอเคไปละคุณผู้ชมไปไปไป
กู ผมไม่รู้ผมแดกข้าวก่อนจะได้ไม่ต้องมีอาหารอาหารนี่กูขอขอให้หมด
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอาหารมันอาหารมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเว้ยมัน
ตัวโพสโดมมาทุกคน อ่าสิ่งสำคัญคืออะไร
สิ่งสำคัญคืออะไร
อุ้ยมีไก่ด้วยนี่ว่ะป๊อกป๊อก
สิ่งสำคัญคืออะไร นี่แม่ไอ้เหี้ยที่กดสติ <laughs> ก็ผมว่านะเว้ยสำคัญที่สุดนะครับในคลิปมาการที่เราเล่น Minecraft นะครับนั่นก็คือ เพชร
โอ้ โอ้รู้สึกเหมือนกับว่าสัตว์มันจะเกิดต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ easy จังวะ
เอ้ยยันไปมีคนจะฆ่ากู
<laughs> ใครวะ
เอ้ยเหี้ยใช่
<laughs>
เฮ้ยพี่ตายแล้วตายเลยด้วยตายแล้วตายเลยด้วยเอ้ยพี่เฟิร์สมาพูดถึงกิจกรรมอนาคตหน่อยดีไหม
อะไร อะไร
กิจกรรมอนาคต
กิจกรรมอนาคตไงแบบอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเข้ามาว้าวว้าวอนาคตจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเข้ามาในกับว่ายูทูบเบอร์
อะไรอะ กิจกรรมอะไร
Minecraft อย่างเงี้ย
เอาเอาอะไรอะ
Among Among Us you do you know Among Us
ได้อะไรอะ
โอ
อ๋อเอามอง้อาร์ตอย่ามองอาร์ต
เร็วนี้นะครับเราจะมีรวมยูทูบเบอร์สิบคนนะครับไปเล่น
อ่ะ
Among Us นะครับผมถ้าถามว่ามีพี่พี่ไวพี่บีกับพี่เบนไหมเขาตอบ เขาตอบว่าไม่มีครับก็ดูเองแล้วนะครับผมกูก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเจ็บคอปะเล่นกันต่อดีกว่า
ไม่มี
อะไรมึงพูดทำไมวะ
ตามไปเลยครับ พูดให้เด็กๆเขาอยากติดตามไง
เออนั่นเด็
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
บัก บักขวยนี่
แล้วทำไมมันดูแหลกๆวะ
เออคอมมึงกากะมอน
เออไม่ได้คอมคอมกูไม่ได้กากแล้วคอมพวกมึงกาก
เฮ้ยมึงว่าไงนะ นี่มึง
ไหน
อ่า
คอม
ไหน
เออ
คอมมึงไรออยคอมคอมมึงรุ่นไรออยคอมมึงรุ่นไรออย
อยู่ไหน
ฮะ โอ้วัวน่ารักจังเลยอ่ะมอ
เฮ้ย
เนี่ยว่ากูว่ากูต้องกูต้องกูต้องมีการป้องกันปกป้องกันตัวเองซะหน่อยละ
เฮ้ย
กูสัมผัสได้เลยว่ากูจะมีลางพยันอันตรายเข้ามาอยู่ใกล้
น่าจะมีเคราะห์นะมึง
ๆไอ้เหี้ยช่วงนี้เคราะห์มันเยอะ
เออแล้วลืมลืมถามว่าแล้ว
เฮ้ยทำไม นั่นไม่ได้วะ
ลืมถามว่าแล้ว border มันบีบไหม
บอกได้ไม่บีบ
อ๋อโอ้มันก็ easy ดีวะอย่างเงี้ยเออมันก็ easy ว่ะมัน
ไม่คือมันไม่ easy ตรงที่ว่ามันสามารถกระทืบเด็กได้ไง
เฮ้ยในนี้มีไก่
เอ้ยตัวอะไรมาวะอ๋อตกใจเอ้ยใครวะ
ตัวอะไร
ไก่เว้ย
ใครวะ <laughs> หลงป่าจนหลอนแล้วเนี่ย
นี่ไงไก่
<laughs> โอเค
ไก่
นี่แน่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 โอ้โห
หมู หมู
โอ้โหเอ้ยเอ้ยโอ้โหมีทรายด้วยนี่หว่าตรงนี้เอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้มันไปดูชุด
โอ้ อุกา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 
ทำไมชุดมันชุดมันเทพจังวะเฮ้ย
อุกา อุกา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 
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยทำไมชุดมันเทพจังวะไหน
เฮ้ยกูโหด
เราต้องเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ยทำไมมันน่ากลัวจังวะโอ้โธ
เฮ้ยเราเขาบอกว่าถ้าเกิดสิบนาทีก็จะเกิดความชิบหายขึ้นเออเราสามารถขุดใต้ดินได้นะใต้ดินมันจะมีห้องลับอยู่หาเอาเองแล้วกันนะ
่ อ๋อ ทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
กูบอกไปแล้วกูบอกมาเนี่ยอธิบายตอน
อยู่นี่ไง
อ๋อ
เริ่มต้นไปแล้วไงว่ามันมีห้องลับอยู่แต่ว่าคุณก็ต้องหาเอง
มันอย่างนี้เองนะครับผู้ชมอ๋อ
เออใช่
ไม่ไม่โอเคโอเคเดี๋ยวก่อน
พวกคุณมันซักกระเบียกันเองกับคุณไม่เคย
ครับ
อ่า
รู้
พวกนายมันพวกนายมันพวกนายมันสกเบียดเอ้ยโอ้โหบ้านหลังนี้มันดูน่าสนใจมากเลยนะนะเออเออจริงดิจริงดิ
ไม่รู้อะไร จริงเปล่า
จริงเปล่าจริงเปล่า
เอาตรงนี้เอาตรงนี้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 
จริงเปล่า
เอ้ยเราต้องตามเอ้ย
จริงดิพี่โอ้โถ
ใช่ใช่
ว่าแต่ว่าน้ำมันอยู่ไหนไว้นะน้ำเนี่ยน้ำไหนน้ำ
น้ำเดี๋ยวมันก็ลงมา
เขาบอกว่าจะมาตอนสิบจะมาตอนสิบนาทีโอ้
โอ
อุกาอุกา
้ สิบนาที
อุกาอุกา
<laughs> จะมาตอนสิบนาที
อุกาอุกา อุกา
เราสามคนจะ
นี่ไงเหลือห้านาทีแล้ว
ห้านาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีแล้วโอ้
โอ้ นึกว่าเราสามคนจะต้องตายกันร้อยกว่ารอบ
เฮ้ยเราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกันดีเราจะมาตายเราจะมาฆ่ากันเองทำไมอ่ะฮะ คนไทยปะ
ห้าที
ไม่
คนเยอรมัน
เราไม่อยากจะเป็นคนไทยแล้วเบื่อ
ป่ะ คุณคุณไม่ใช่คนไทยคุณออกประเทศไปฮะ
เออ
ไอ้พวกที่ไปอาศัยอยู่ประเทศอื่นอ่ะเขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะนะใคร
I love I
เฮ้ย
ก็ไม่รู้ไปอาศัยอยู่ประเทศอื่น
หยุดแค่นี้ หยุดแค่นั้นหยุดแค่นั้น
ผมไม่รู้นะฮะคุณผู้ชม
หยุดแค่นั้นเลยนะหยุดแค่นั้น
กูทำ
หยุดแค่นั้น
กูทำฟาร์มอยู่ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
เออใครอาศัยอยู่ประเทศอื่นว่าแม่งเป็นคนไม่ดีเลยนะเนี่ยจะบอกใครนะจะพูดไปแค่นี้เลยว่ามันไม่เท
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้เจ้าหมูน้อยนายคงไม่ได้ยินสินะอืม
ไม่ก็คุยกับหมูอะคือแบบมันมันเป็นมิตรกัน
<laughs> ผม
อยู่เฉยๆไปคุยกับแมว
พี่ผมบอกจริงพี่การที่เราคุยกับสรรพสัตว์อ่ะมันจะทำให้เราสามารถเปิดเมฆได้พี่เปิดเปิดเปิดเมฆเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเนตรเปิด
เล็กเบิกเนตร
นั่นแหละพี่นั่นแหละเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกับไอเนี่ยเปิดกระโปรงอะพี่มันก็คล้ายๆกันแหละพี่
อ้าวเมาไม่ติด
อะไรของมึงวะเนี่ย
ผมบอกผมบอกแล้วพี่อย่าไปคุยกับมันคือเนี่ยนะที่เราเอาพี่เฟิร์สมาเนี่ยเพราะพี่เฟิร์สเขาเป็นคนที่มีอาวุโสที่สุดนะเขาน่าจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโลกเยอะเขาผ่านโลกมาเยอะไงแปลนสั้นก็ใกล้ลงลงละ
เออ เออ อ๋อ
เดี๋ยว
<laughs> มันแช่งพี่ใกล้ตายแล้วอะ
<laughs> เย
หาไม้ก่อน
้
ทำไมมัน
ไม้ก่อนแถวเนี้ย
ทำไมมัน
มามา
ฟาดปากแม่ง
มา <laughs> พี่ว่าไม้มาต่อไอ้เหี้ย
ฟาดปากมึงอะ
ทำไมน่ากลัวจังวะ
เขาบอกว่าจะขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดเลยใครก็จะจบเกมก็ต่อเมื่อใครเป็นคนที่ตายหาคนสุดท้ายอะน่าจะบอกให้เกมเป็นอย่างนั้นเลยนะถือว่าโชคดีมีชัยแล้วกันนะโชคชัยมีเป็นฟาร์มวัว
What? ไก่ลูกมานี่มาป๊อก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 
พี่คิดว่านะเราน่าจะทำ
ป๊อก ป๊อก
เรือใช่
ผมว่าเรือไม่ช่วยว่ะถ้าเกิดเรือเรือมันอยู่ใต้น้ำเรือจมทันทีเลยพี่เพราะฉะนั้นเรือไม่ช่วยเลยเลย
ทำไมทำไมพี่ไม่แบบ create ที่มันดีมากกว่านี้อย่างเช่นแบบเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่โอ้โห
ช่วย อู้อู้อู้ใช่ผมอยากได้เรือดำน้ำจากประเทศจีนผมอยากได้เรือดำน้ำจากประเทศจีน
อู้ อู้ Wakanda forever อู้อู้อู้
อู้อู้อู้ อู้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 
พี่เฟิร์สไปไหนอะพี่พี่อย่าเพิ่งออกจากเกมนะพี่คุยกับพวกผมก่อน
ปวดหัวกับพวกมึงแล้วเนี่ย
ผมรู้ว่าพี่ต้องอยู่กับพวกเราอีกนานพี่
โอ้
พี่ไม่ได้
ย
คืนนี้คืนนี้มันคืนนี้มันยาวๆมากเลยพี่เอ้ยทำไมพวกนายถึงมีชุดกันเนาะทำไมสัตว์มันเยอะจังวะ
ไม่ตายตอนนี้
สัตว์เยอะจังวะเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยหมูลูกอุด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 เอ้ยทำไมหมูต้องสีชมพูด้วยวะเนี่ยผมเพิ่งสงสัยเหมือนกันนะพี่นะ แบบ
ใช่
อยาก
ทำไม
หมูสีสีอะไร
รู้เหรอ
ไอ้ไอ้หมูสีชมพูไม่ไหนแล้วแต่ทำไมทำไมไอซ์ถึงไม่กินหมูอะพี่เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมสงสัยมากเลยนะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แม่
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนดราม่าอะไรแต่กูจะบอกให้มึงโดนดราม่าคนเดียวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยว
ผมขอโทษนะคุณผู้ชม
เย็ดแม่
ไม่คือ
ไอ้เหี้ยนี่อยู่เฉยๆยังโดนดราม่าว่ะไอ้สัตว์
<laughs> อยากโดนดราม่า
ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook นะฮะก็ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำตัวได้นะอันนี้ผมก็อยากรู้จักทุกคนเหมือนกันนะเพราะผม
ต่อใครติดตามเกมเมอร์โกนะครับ unsub ไปเลยเชื่อผม
เดี๋ยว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 
<laughs> พูดคำจา
เรา เราห้ามพูดถึงคนนอกเว้ยเวลาเราประชุมกันอยู่เนี่ยเรา
โอเค
ไม่พี่เขาเป็นเขาเป็นคนในเว้ย
ห้ามพูดถึงคนนอก เออคนในไหนคนในใจมึงเหรอ
เขาเขาเป็นเขาไม่ไม่เขาไม่เป็นคนในใจผมเว้ยคือคนในเขา
ความจริงถูกเปิดเผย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 ความจริงอุกะอุกะอุกะดาฟอยดาฟอยวอกดาฟอยเวอร์
คือ เออเออยอมรับก็ได้ ยังไงยังไงเออยอมรับก็ได้
เออ
จริงๆอะผมอะมีเขาเป็นไอดอลในใจเสมอแล้วล่ะคือผมเห็นเขา
มาได้ไงวะพี่
แม่งเอ้ยมันไส้
โอ้ยฆาตกร ไอ้โบดแม่งเลยไอ้เหี้ยกูเจอฆาตกร
พี่ แมวเอ้ยสิบวิวอะไร
โอ้โห
สิบวิมาแล้วสิบวิมาแล้ว
เนี่ยโอ้โห เออผมผมวอนไงผมวอนเกินเนี่ยผมวอนเกินนะ
สิบวิมาแล้วสิบวิมาแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะโอ้ทำไมทำไมแล้วสิบวิอ๋อเนี่ยสิบ
ห้า มาสิบสองรอบทำไมวะเนี่ยเออมาแล้ว
ไหนวันอาร์ม
เก
นี่เนี่ย
ลองขุดไปข้างล่างดิอยากรู้ก็
สพีเรียดโอเวอร์
นี่เนี่ย
ขุดไปดู
นี่เนี่ยเฮ้ยทำไมอ๋อตกใจหมดเลย
มันมันพังเพราะมึงกดสองรอบหาพ่อมึงเหรอเจ้า มึงกดทำเพี้ยสองรอบ
มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นคนอย่าง
แล้วไหนอะน้ำอะ
อยากรู้ก็ดูข้างล่างเนี่ยลงล่างลงล่าง
แบบมันหลอกลวงเนี่ย โอ
รอ้ ดิ
มันมัน
รอเป็นมั้ง
มันมาจากชั้นไหนนะมันมาจากชั้นไหนเนี่ย
อ่าตั้งแต่ Y ศูนย์เลยอันนี้มันก็ค่อยๆขึ้นมารออีกสักระยะ
โอ้ โหพี่ ตั้งแต่ Y ศูนย์กว่ามันจะขึ้นมาถึง Y หกสิบ เจ็ดสิบที่เราอยู่อะพี่ โอ้แย่พี่มัน
ก็เอาเจ็ดสิบไปคูณกับ
หมูลูกมานี่มาห้องห้องห้อง อู้แอปเปิล อู้ว้าว
เจอกันไอ้เหี้ยใครตอบไปสูงแล้วพี่ เออ
มันจริงๆแล้วมันน่าจะมีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่มันน่าจะมีแบบ scoreboard นะว่าตอนนี้มันอยู่ชั้นไหนแล้วอะอยู่ๆมันก็แบบขึ้นมาโดยที่แบบ
พี่เฟิร์ส
ก็กด เอฟ สาม ดิ
พี่เฟิร์ส
นะเกมสาม
อ่ะว่า
พี่เฟิร์ส
ว่า
มันตายมันตายจะชัวร์
ทำอะไรกันนะเอ้ยชิบหายแล้วเอ้ยเอ้าเอ้า
เฮีย
เรียบร้อย
เอ้าไอ้เนี่ย
go go
หลอกนี่หว่า
go go go
เอ้า เอ้า what what เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คนเดียวพี่
เอ้าเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้จบแล้วพี่จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วคุณผู้ชมไม่คือจริงๆแล้วมันต้องค่อยๆขึ้นทีละบล็อกไม่ใช่หรอวะนี่มัน
ไม่ไงทีละบล็อกไงมันก็บอกแล้วไงว่าบล็อกว่าสามวิต่อบล็อก
นี่มัน โอ้โหแฮกเกินแฮกเกินนะแบบเนี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมให้คุณมีชีวิตอีกรอบในการบินไปตรงผมบินไปตรงผมบินไปตรงผม
อ๋อไหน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 คุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อโอ้โหว้าวอะไรของมันเนี่ย
บินมาบินมาบินมา ไอ้คุยกูบอกให้บินมาตรงกูยัดเมียกูอ้าวไอ้เหี้ยเหี้ย
ผมผม ผมจะไม่ตาย
ยุ่งอะไรกับกูเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย ผมจะไม่ตายฮะคุณผู้ชมเพราะผม
เอ้ยอย่าเพิ่งตีพี่เฟิร์สอย่าเพิ่งตีพี่เฟิร์สอย่าเพิ่งตีเอา
ผมจะไม่ตายฮะคุณผู้ชมเพราะผมอ่ะแม่งก่อนที่สุดภายในเกมมาครับโอ้โอ้ โอเคยอมก็ได้
ไอ้ออฟบินมาตรงกู
ฮะ
บินมาตรงกู
คือพี่อยู่บนสุดเลยนะเว้ย
เบละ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 เนี่ยเรียบร้อยละ
โอเคต่อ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 อย่าเพิ่งตีกันอย่าไปตีหาปะตีหาป้อมก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเด็กพวกนี้นี่แม่ง
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เหงยแล้ว
อะไรเนี่ย
โอเคโอเค โอ้โห
ไอ้เฟิร์สนี่เฟิร์สเกมหมดเซิร์ฟเวอร์มาลองมีสองชีวิตชีวิตสอง
ทำไม โอ้พวกนี้แม่ง
เฟิร์สเกมหมดเซิร์ฟเวอร์เลยพี่
เนี่ย game mode survival game mode survival เอ้ยมันอย่างนี้
เซิร์ฟเวอร์สักที่พี่
อย่างนี้มันไม่มันทำไม่ถูกนะคุณผู้ชมถ้าเกิดจะมา survival กันแบบเนี้ยมันไม่ใช่นะแต่ก่อนนะมันไม่ใช่นะแต่ก่อนแต่
อ้าวทำไมเฟิร์สไม่เซิร์ฟเวอร์อ่ะ
แต่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืมใจเย็นดิ
เออ
เดี๋ยวกูจัดการให้
ใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็นอึบฮึบรึบรึบรึบเนี่ยเนี่ยฮ่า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  ทำไมมันเก่งงี้วะเนี่ยกู โอ้โหทำไม
เฮ้ย
ทำไมพวกนายถึงอยู่ข้างล่างล่ะเพื่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
มาทำไมพี่ไปไปโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ อเขาเขาโกงเขาโกงเขาหายตัวเขาหายตัว
แฮกอยู่แฮกอยู่พี่โดพี่
เออเออนักนัก
เฮ้ยพี่หายตัวพี่หายตัวไง
diamond diamond player หายตัวว่ะ
พี่หาย พี่หายตัวไงวะเห็นชุดเกาะลอยได้พี่
ไม่กล้าหายตัวดิ
ลืมถอดลืมถอดลืมถอด
ไอ้เหี้ย หายตัวสักกระเบียด
มันหายตัวไงวะพี่
โอ้
โอ้กากจังวะพี่ดูเจ้าของคอนเทนต์ดิพี่มันกระโปงก้องง่อยเหลือเกินไม่พี่หายตัวพี่พี่โกงวะ
เออ ที่โกงที่โกงเยอะ
โอ้โห
สรุปกูชนะ
โอ้โหโอ้โห
สรุปสรุปกู
โอ้โอ้
กูชนะอยู่แล้วนะ
เออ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 
โอ้โอ้โอ้ตายตายกูรู้แล้วมึงจะตายก่อนกูมึงตายก่อนกูอ้าย
โอ้ จบแล้วฮะคุณผู้ชมผมโดนแล่เหลี่ยมของ
ผลสรุป
พอเถอะ
ทุกคน
พอเถอะคือสมองกูไปหมดแล้ว
ผลสรุปจาก คลิปนี้นะครับคลิปนี้คุณได้ผลประโยชน์จากคลิปนี้คือคุณไม่ได้เหี้ยหรอกครับคุณก็แค่มาดูเฉยๆนะครับผม
<laughs> ไม่ได้เยอะเลย
ใช่ครับ
มาดูมาดูสัตว์ลอยได้พี่ ดู
คลิปนี้สอนให้
ลอยเต็ม
อะไร
รู้นะครับรู้ว่าคลิปนี้สอนให้รู้ว่าอะไร
เนี่ย อะไรสอบว่า
สอนสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสวัสดีสวัสดีครับไปละบายกดไลค์กด sub พวกเราด้วยลาก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย เรามาจี่หอยกัน
บ๊ายบายครับคุณผู้ชม